สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ ขาตั้งมินิครับเป็นไม้เซลฟี่ได้เป็นขาตั้งโต๊ะ ได้นะครับตัวนี้เป็น ULANZI เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด Menthol Tripod นะครับตัวนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ ยาวประมาณสี่สิบเซนนะครับรับน้ำหนักได้ เยอะนะครับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless กล้อง compact ทั่วไป ตัวนี้จะใส่เป็น พวกไมค์พวกไฟหรืออุปกรณ์เสริม เพิ่มได้หลายอย่างนะครับอุปกรณ์ ULANZI ของ ULANZI เนี่ยใช้ด้วยกันได้หมดนะครับหัวนี่ก็จะเป็นโลหะนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกหัวบอลนะครับ หมุนได้ลื่นดีนะครับปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ สบายๆนะครับ น้ำหนักไม่หนักมากนะครับมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยแต่ความแข็งแรงนี่คือ ยอมรับเลยว่าอันเนี้ยแข็งแรงมากๆเหมาะกับคนต้องการใช้ขาตั้งเล็กๆพกพาสะดวก ไม่ต้องแบกขาตั้งใหญ่อย่างเงี้ยเอาไปตั้งบนโต๊ะอย่างเงี้ยครับตัวนี้แนะนำนะครับ ULANZI เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด ครับผม